ในหมู่บ้านเล็กๆที่ถูกล้อมรอบด้วยป่าเขาทึบ การหนุ่มช่างสืบสวน ผู้โดดเดี่ยวอาศัยอยู่กับความลึกลับของอดีต ทุกคืนยามดึกเขามักได้ยินเสียงแปลกประหลาดจากสุสานเก่าแก่ที่ตั้งอยู่ห่างจากหมู่บ้านไม่ว่าจะเป็นเสียงกระซิบแผ่วเบาหรือเสียงเรียกชื่อเขา การถูกดึงดูดด้วยความอยากรู้จนคืนหนึ่งเขาตัดสินใจออกไปสำรวจสุสานนั้น ท่ามกลางความมืดมิดเสียงเพรียกยิ่งทวีความชัดเจน และนำพาเขาสู่หลุมศพหนึ่งที่ดูเหมือนเก่าแก่ที่สุดในสุสาน หลังจากค้นพบหลุมศพพระปริศนาการเริ่มสืบหาความเป็นมาของมัน เขาพบว่าสุสานนี้มีตำนานเก่าแก่เกี่ยวกับท่านขุน ผู้มั่งคั่งที่ถูกสาปให้วิญญาณไม่สงบ เรื่องราวนี้เริ่มเป็นที่พูดถึงในหมู่บ้านอีกครั้งเมื่อคนหลายคนอ้างว่าพบเห็นเงาลางๆในคืนเดือนมืด การเริ่มสังเกตเห็นสิ่งผิดปกติรอบตัว ทั้งในบ้านของเขาและบริเวณหมู่บ้านเมื่อเขาถูกดึงเข้าใกล้กับตำนานนี้มากขึ้น วิญญาณที่เงียบสงบในสุสานดูเหมือนจะเริ่มกระทำบางอย่าง การค้นพบหนังสือเก่าในบ้านของตนเอง ซึ่งบันทึกเรื่องราวของตระกูลท่านขุน ภายในนั้นมีเบาะแสถึงคำสาปที่ทำให้วิญญาณไม่อาจพักผ่อนได้ การสงสัยว่าเสียงเพรียกที่เขาได้ยินอาจเป็นเสียงจากท่านขุนเองที่ต้องการความช่วยเหลือ ในขณะเดียวกันการเริ่มฝันร้ายทุกคืน โดยเฉพาะการเห็นภาพของหญิงสาวลึกลับในชุดโบราณยืนอยู่ที่ข้างสุสาน ทำให้เขาต้องการค้นหาความจริงมากขึ้น การเริ่มสืบหาคนในหมู่บ้านที่รู้จักตำนานนี้ดีขึ้น และได้พบกับแก้ว หญิงชราผู้เคยเป็นคนรับใช้ในตระกูลท่านขุน แก้วเปิดเผยความจริงอันโหดร้ายว่าท่านขุนเคยฆ่าหญิงสาวคนหนึ่ง เพราะความหึงหวง วิญญาณของเธอจึงวงเวียนในสุสาน พร้อมกับความแค้นที่ยังไม่ถูกชำระ การรู้สึกเหมือนมีพลังลึกลับบางอย่างชักใยเขาให้เดินตามเส้นทางอันตราย ซึ่งอาจจะเกี่ยวข้องกับตัวเขาเองมากกว่าที่คิด ในคืนที่ฝนตกหนักการกลับไปยังสุสานเพื่อตอบรับเสียงเพรียกที่ตามรบกวนเขามาเนิ่นนาน เขาต้องเผชิญหน้ากับวิญญาณทั้งของท่านขุนและหญิงสาวที่ถูกฆ่าท่ามกลางสายฝนและฟ้าผ่า การต้องตัดสินใจว่าจะช่วยวิญญาณเหล่านี้ให้พบความสงบได้อย่างไร หรือเขาจะกลายเป็นส่วนหนึ่งของคำสาปนั้นตลอดกาล การตัดสินใจของการนำไปสู่บทสรุปที่ทั้งน่ากลัวและน่าสงสาร เมื่อเสียงเพรียกจากสุสานนิรันดร์ถูกเงียบงันไปตลอดกาล